สวัสดีความเศร้า Bonjour Tristesse เรื่องที่ 1 ปากเหวแห่งความไม่แน่นอน คนเราเมื่อมิได้ดั่งใจแล้ว จิตจะเศร้า ใจจะทุกข์ เป็นอย่างนี้ เป็นเช่นนี้ เป็นธรรมดานั่นเอง ภายใต้ดวงอาทิตย์บนพื้นพิภพของมนุษย์ ความเจริญทางด้านวัตถุ ด้านสรรพวิทยาการทั้งหมด ได้นำประชากรโลกโลกต่างเดินมาถึงปากเหวแห่งความไม่แน่นอนว่า จิตมนุษย์นี้จะยังคงดำรงความสุขกาย สะดวกใจให้จิตสมหวังสะใจได้ตลอดไปนั้น น่าจะยากแล้ว ทำไมหรือคำตอบนั้นไม่ควรมีและไม่จำเป็นเลย สิ่งสำคัญขณะนี้คือ เราจำต้องยอมรับความจริง ยอมจำนนกับสถานการณ์สังคมที่เป็นอยู่ เพื่อทำความเข้าใจกับตัวเอง และวิถีชีวิตของตัวเราเอง และยอมรับว่าแต่ละบุคคลนั้นมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน ไม่เหมือนกัน เป็นความจริงชัดเจนที่สุด เมื่อเป็นเช่นนี้ หันกลับมาดูจิตของตัวเองเพื่อทำความเข้าใจจิตของตัวเอง แล้วตัวเราเองจะเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ดีที่สุด ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ แปลว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จากนั้นจึงมองออกไปจะเห็นความเป็นไปของสิ่งแวดล้อม สังคมรอบๆ ทั้งนี้เพื่อการปรับตัว ปรับจิต ปรับใจของเราเองเพื่อความอยู่รอดของชีวิต เพื่อทำหน้าที่ตามภาระหน้าที่ของเราในแต่ละวัน หรือวันต่อวัน เป็นอย่างนี้ตลอดไป เมื่อเข้าใจกับตัวเองแล้ว จิตจะรู้สึกผ่อนคลาย จิตจะเกิดความคิดเกิดปัญญา ให้เรายอมปรับตัว ปรับสภาพเพื่อความอยู่รอด อย่างน้อยที่สุดเพียงแค่วันต่อวันให้ผ่านอุปสรรคไปบ้าง เพื่อมิให้ชีวิตติดอยู่ในบ่วงกรรมติดร่างแหที่คุมจิตเราไว้ เราจะต้องออกจากตะข่ายแหคุมจิตนี้ให้ได้ ทันใดนั้น จิตของเราจะเกิดอิสรภาพในทันที จิตจะเกิดความคิดที่ดีงาม และความคิดสร้างสรรค์ต่างทยอยมาให้เราเลือกได้ตามชอบใจนั่นคือ ความเป็นมิตรไมตรีต่อกันบ้าง ความเข้าใจผู้อื่นบ้าง ความเอื้ออาทรต่อเพื่อนบ้าง สิ่งที่แฝงมาช่วยเตือนสติเราให้เราเกิดสติมีปัญญาขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจคือ คำชี้แนะเป็นวลีอมตะของท่านปราชญ์เฒ่าจีนขงจื้อ บิดาแห่งจริยธรรม คุณธรรม ความกตัญญูรู้หน้าที่ด้วยจิตสำนึก เป็นอริยบุคคลเมื่อกว่า 2,000 ปีโน้น ที่บรรดาฮ่องเต้จีนในทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ครั้งโบราณกาลมีความพึงพอใจแล้วมีการสร้างศาลขงจื้อเพื่อรำลึกถึงคุณธรรมความดีเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจชาวจีนให้มีจิตสำนึกเพื่อการอยู่รอดร่วมกันในสังคมวลีที่โดดเด่นนี้คือ เมื่อไม่ประสงค์ที่จะให้ใครกระทำสิ่งใดๆที่เราไม่ปรารถนาที่จะให้เขากระทำต่อเราแล้วนั้นจงอย่ากระทำสิ่งนั้นๆให้แก่ใครเขาเลยวลีนี้จะยังคงใช้ได้ดีไม่มีวันล้าสมัยตราบใดที่จิตมนุษย์ยังคงต้องอาศัยกายอยู่จิตและกายนั้นยังคงต้องอิงอาศัยต่อกันเช่นเดียวกันกับตัวของเราและสังคมจะต้องอยู่รอดร่วมกันอย่างสามัคคีกันบ้างจึงจะไปกันรอดปลอดภัยนั่นเอง อมิตพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ 8 มกราคม 2563 เวลา 9:35 น.